เอาละครับผู้ชมครับกับแมตช์ที่ทุกคนรอคอยครับในรอบ championship point ของทั้งสองทีมเสมอที่หนึ่งหนึ่งแล้วแข่งกันโบสามเท่ากับว่าใครชนะ win นี้ครับเข้าไปชิงกับ RRQ นะฮะกับรายการ FAZE Fight สี่ วี เอส สี่ บอกเลยว่าโคตรมันกันแน่นอนฝากเป็นแฟนทั้งสองทีมตรงนี้ครับ กด Like กดแชร์เพื่อรอรับชมในรอบชิงด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอนักกีฬาพอแล้วเรากด go เข้าไปเล่นกันในแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะไป อ่ะสี มันบอกผมขออนุญาตแยกประสาทในการมองจอสักครู่หนึ่งนี้ตรงนะ ผมอาจจะไม่ได้มองจอหลักด้วยเพราะว่าผมมองแค่ตอนนี้มองจอเขียนเพราะว่ากล้องสดไม่ได้อยู่ในจอหลักเนี่ยต้องขออภัยผู้ชมด้วยว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่มองกล้องเลยครับผม ผมมองจอที่เป็นจอเขียนนะผู้ชมนะอ่ะมาครับรอบ semi-final ครับแมตช์ championship point ของทั้งสองทีมครับ
Team match, let's go.
FaZe Clan กับ The Infinity ไปครับ อู้แล้ว nOOzy ดันลึกขึ้นมาก่อนครับดันแรงมาเหมือนกันจะได้ kill ก่อนแล้วดู จังหวะล้อมสองมา nOOzy โดนลวกก็ขายหนึ่ง อู้แล้วมุมข้ามมีทะเลเก็บดีล่าครับตามสองศูนย์อย่างนี้ FaZe Clan เล่นสบายหรือเปล่าแล้วดูโลแกนโลแกนหลังกล่องโลแกนหลังกล่องวิ่งกลับไปก่อนแล้ว nOOzy ดูมุมไกลดูซี่เขาที่เค อ้าวแล้วเสมอสองสองเฉยเหลือเชื่อ โอ้โหยังดีครับมีแดนไกลมาเทคืนนะครับสามต่อสามจังหวะนี้เอาละ แล้วดู ขอดู kill แล้วคุณนึง FaZe Clan นำอยู่หนึ่งครับแต่ยังแน่นอนใจไม่ได้ครับอย่างต่ำคือสี่ kill ผู้ชมผมบอกเลยฮะถึงจะ make sure ตัวเองเนี่ย เล่นสบายขึ้นเยอะนะ แล้วดูกับพอดำอยู่หนึ่งครับตั้งโซนมาแล้วหายคู่อาแล้วครับแต่ FaZe Clan หายสองแทนจะเหลี่ยมเดียวกันอ้าวเอ้ยเดเลสมุมนี้แอบหลังซอกไม่บอกใคร เจ็ด kill ก็ FaZe Clan ขออนุญาตอัปเดตสกอร์แบบเร็วๆเลยแล้วกันนะตามนำอยู่สอง kill ก็ FaZe Clan วินฟินต้องบีบอู้แล้วสแนปมาสแนปมาระวังเข้าหัวน่ะ nOOzy nOOzy ชิดแล้วรอครับรอเลื่อนขึ้นแล้วเดินแรงใส่ TonyK นอกดรอปรอแล้วไม่เข้ามาแล้วหลัง TonyK โอ้แกคิดเยอะไปหน่อยแล้วเหลี่ยมนี้แล้ววิ่งกลับมาเพื่อ trade คืนมาดูที่ออกไม่ได้โดนล็อกรูอยู่ อ๋อแล้ววิ่งเข้ามาเอาโอ้โหเดินกายครับใจถึงเพิ่งตื่นจริงๆไง FaZe Clan นำครับแปด แปดต่อห้านำอยู่สามแล้ววิ่งผ่านกล้องมาโลแกนเฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าผีไม่ใช่ฮะ เอ้าแล้วจังหวะแกวิ่งเทเลอร์ฮาร่ามาครับนำอยู่สองแล้วปาดคืนมาหนึ่งมุมใกล้ดูซี่ ดูซี่จะเดินใส่ดันกายมานี่ครับเบิร์ดบอกว่าเจ็บเจ็บเจ็บขาดแต่เม็ดเดียวเรียบร้อยครับ สิบต่อแปด FaZe Clan นำอยู่แต่ตอนนี้ FaZe Clan อยู่บ้านครับบังคับให้อินฟินวิ่งใส่แล้วดูจังหวะแอบมา nOOzy ได้วินเทเลสที่มุมอร่อยมุมเดิมมา nOOzy จะไป kill ใส่ TonyK โอ้ kill feed เหมือนจะไม่ทันสกอร์ที่ทำตรงนี้จริงๆครับต้องดูบ่อยๆแล้วดูซี่ครับได้วินเทเลสไปอีกหนึ่ง เฮ้ยเป็นแกนไงครับเนี่ยฮัลโหล เวสแคนสิบเอ็ดอินฟินสิบสองอินฟินนำเฉยตอนแรกตามอยู่สามคิวเหลือเชื่อครับผมเละเทะรถถังฮะเวสแคน ดัดกายครับไปได้ nOOzy มาฝั่งมีล่าได้ดัดกายเหมือนกันดูตรงนี้อินฟินเนี่ยเข้าไปชิงหรือเปล่าครับโอ้โห จะโดนปะทะว่า โดนลงงัดว่าคราวนี้ครับเพลงใหม่อินฟินรอฟังท่านผู้ชมมาบอกเลยว่านี่ครับเพลงของฟรีแชมเปี้ยนชิพแล้วมุมนี้ตอนที่สเปรย์มาให้โดนท่านผู้ชมหลบไปก่อนวินทะเลได้คิวมีล่าเหมือนกันแล้ว nOOzy ได้วินทะเลคืนจากมุมเดิมๆว่ามุมหลังกล่องตัดมาโดนนี่คีออกซ้ายมาไม่รู้กันนี่เห็นหรือเปล่าซ้ายมือมีโทนี่แล้วด้านหน้าสเปรย์มาโอ้โหนี่ครับ วินทะเลชุดเดียว ตอนนี้ครับ FaZe Clan ยี่สิบอินฟินสิบหกอยู่ดี FaZe Clan กลับมานำจากจังหวะตั้งรับครับผู้ชมฮะ อุลปีไฟดักไว้ผู้ชมฮะนี่ครับกิฟเลเซอร์ครับ เอาจริงส่วนมากอย่างนี้กิฟเลเซอร์เกือบหมดเลยนะผู้ชมนะ สำหรับแบบทีเอ็มคือจำเป็นมากจริงๆครับแล้วดูเกมนี้ได้ใจกว่าจะออนไฟด้วยได้ใจดันใส่ได้เขียนได้ nOOzy มาได้ใจได้โลแกนแล้วเหลี่ยมนี้ดันเข้าลึกดันลึกแล้วซ้ายมีขวามีก็เลือกยิงขวาก่อนโอ้โหซ้ายเมื่อกี้น่าจะเดินไปจูบปากผู้ชมฮะ ยี่สิบคิวจากอินฟินครับ FaZe Clan มีอยู่ยี่สิบสามนะอยู่สามคิวแล้วขับไปเดินใส่แล้วมุมนี้โล่งๆหนึ่งดูโลแกนเหลี่ยมไก่ไม่ทัน เจ็ดทางฝั่งด้านข้างมาแล้วปีไฟขวาให้ดูแล้วอ้อมซ้ายมาโอ้ยไปโดนมีล่าครับเหลี่ยมนี้เรายัดห้องยัดห้องมาดูซี่โอ้โหมันไฟไม่อยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบหก และ แล้วรักษาระยะห่างสามแต้มนี้ไว้ได้ไฟแกน ไฟ โอ้แล้วดูครับไม่ดันเลยฮะ ยังไงดี ก็ยังคงแล้วรักษาแก๊ปสามแต้มนี่เหมือนเดิมครับผมยัง ไม่แซงขาดกันเกินสามถึงสี่แต้มไม่เหมือนเกมเมื่อสักครู่นี้ครับนำเป็นสิบกับ FaZe Clan อินฟินอินฟินนำไปนะแล้วดู บีบไปต้องเดินครับมุมนี้แล้วดูมีล่าอัดห้องตรงนี้อยู่แล้วออกเข้ามาแดดกายแดดกายดูซี่เอา nOOzy ไม่อยู่ครับแต่ปัญหาคือเสียตัวในห้องเหมือนกันดูจังหวะอ้อมข้างมาของ FaZe Clan ครับได้ตีอบล้อมาแล้วดูแล้วดูหลังกล่องแดดกายเห็นแล้วแดดกายย่องตาแล้ว nOOzy หลบหลังเครื่องบินเฮ้ยหาไม่เจอ ผมบอกครับยี่สิบแปดคิวจาก FaZe Clan ตรงนี้นะ แต่อินฟินยี่สิบเจ็ดครับไฟเดียวห่างไปสองแล้ว nOOzy ได้อีกหนึ่งครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปดแล้ว TonyK เตะทัน แล้วดูจังหวะเก็บคงเก็บของตัดมาจากภาพมุมสูงกับมุมกว้างก็ reset เก่งเหลือเกิน เฮ้ย ดูจากตาเปล่านี่ครับสามสิบคิวครับอินฟิน เท่ากันที่สามสิบครับระยะห่างสามแต้มไม่มีผลแล้วฮะเอาแล้วครับ ต้องดูครับ ใครจะได้เงินหมื่นแล้วดูโดนที่มาครับมารุนไฟแล้วเขาจะนี่ไปแล้วดีเคได้มีล่านำสองแล้วดูครับเหลี่ยมเลยแล้วมารุนไฟไปโดนโลแกนมาแล้ว TonyK ได้ nOOzy อีกหนึ่ง หรือว่าเฟดหรือว่าฟิฟีปัญชาว่านำอยู่สองคิวครับแล้วดูครับแคมป์เลยฮะเอาแล้วครับ ต้องโชว์เชิงหนามาชิบะแล้วฮะ แล้วก็ภาคยากภาคเย็นเหลือเกินครับ deathmatch เนี่ยนะฮะ โอ้โห แล้วดูเหลี่ยมไกล nOOzy nOOzy กับวิทาเลสหลบก่อน โอ้โหแล้วเราจังหวะครับ TonyK ครับได้ nOOzy มาตอนนี้เหมือน FaZe Clan จะเข้าสู่ championship point nOOzy แล้ว TonyK แล้วเหลี่ยมนี้ครับหลังกล่องวินเทเลสกับกาตานี่ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วดูยังไม่ออกไปตัดแล้วเดินด้านหลังลูซี่ยิงมาแล้วสองหนึ่งเหลี่ยมนี้วินเทเลสไม่ไหวก็ไปเจอโลแกนเหลี่ยมไกลอีกหนึ่งเอาแล้วครับ FaZe Clan จังหวะอินฟีไหลมาบอกเลยว่าได้หมดครับเมื่อกี้สามสิบห้าต่อสามสิบห้าครับขาดห้าวิทั้งคู่ ต้องดูครับดัดกายได้ไปหนึ่งดัดกายได้โลแกนมาแล้วดัดกายได้เดมีล่ามาคู่นำอยู่สองแล้วก็ทันที่ส่วนมาดัดกายหายแล้ว TonyK ได้อีกหนึ่งสุดท้ายน่าจะ อีกแค่ตัวเดียวครับผู้ชมฮะ ขออีกตัวเดียวแล้วตัวนี้เคเอาโลแกนไม่ลงครับสามสิบแปดต่อสามสิบเก้าหนึ่งวินหนึ่งหนึ่งกับสองเท่านั้น แต่ลูซี่ลูซี่ออกมาดัดกายเลี่ยมอยู่แล้วเราจังหวะแล้วด้วยดัดกายดัดกายร้อนหรือเปล่าเครื่องมันร้อนแล้วโลแกนได้สุดท้าย
Victory!
อินฟินแฟร์ครับผมจะอ้วกครับ FaZe Clan โอ้โห switch on หมดค่าครับเอาพามาน่าสลัดครับอินฟินิตี้เข้าไปชิงกับ RRQ ครับเหลือเชื่อครับนำ อยู่สองตัวสามสิบเก้าต่อตอนแรกเป็นสามสิบเจ็ดนะแล้ว วูบเดียวครับโอ้โหหายสามสุดท้ายอินฟินเข้ารอบครับอาละรอบชิงครับ ในรายการ FaZe Fight สี่ วี สี่ครับเป็นทางฝั่งตัวอินฟินิตี้กับ RRQ ในรอบชิงครับบอกเลยว่ามันกันแน่นอนตอนนี้เราพักให้นักกีฬาเตรียมความพร้อมสักครู่ครับแล้วเจอกันในรอบชิงฮะ